สวัสดีครับก็มาพบกับช่องเทโรครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แน่นอนว่าไฮไลท์หลักๆ ก็เป็นเรื่องของภาพหลุดจากตารางของเล่นของ Kamen Rider Gotchard ที่ผมก็ได้นำเสนอกันไปในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผมก็จะขอเอาเนื้อหามาทำการ recap กันอีกรอบนึง ก็มาเริ่มกันที่ร่างสุดยอดของ Kamen Rider Legend ที่ในภาพก็ไม่ได้มีการบอกชื่ออย่างเป็นทางการ แต่หลายๆคนก็คาดเดากันว่า ร่างนี้จะมีชื่อว่า Kamen Rider Gorgeous Legend และอาวุธใหม่ของเขาก็จะมีชื่อว่า Legend Kamen Riser โดยไอเทมชิ้นนี้จะวางขายในช่วงเดือนเมษายน ปี 2024 ซึ่งข้อมูลอีกอย่างที่น่าสนใจในภาพนี้ก็คือ ด้านบนจะมีการบอกว่า Kamen Rider Legend กำลังจะได้มีบทบาทในเนื้อเรื่องหลัก ก็แปลว่าร่างฟอร์มนี้เราก็คงจะได้เห็นกันในทีวีแน่ๆ แต่ Legend จะมาอย่างโลกหลักได้ยังไง แล้วถ้ามาจริงจะดูหลุดสเกลกันไหม ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ถัดมากับร่างสุดยอดของ Kamen Rider Gotchard ที่จะใช้ชื่อว่า Kamen Rider Rainbow Gotchard ซึ่งไอเทมที่จะทำให้ Gotchard ใช้ร่างนี้ได้ก็คือเคมี่ตัวที่ 101 นิจิกอน ซึ่งนิจิกอนก็จะสามารถเปลี่ยนรูปแบบมาติดตั้งบนเข็มขัดได้ ในส่วนของการ์ดที่ใช้อาจจะดูยากกันหน่อย แต่ก็คาดเดาว่าก็คือนิจิกอน แต่เป็นรูปแบบ 2 ใบต่อกัน ทีนี้ถัดมากับคำถามที่หลายๆคนอยากรู้ว่าภาพหลุด 2 ภาพนี้เป็นของจริงไหม จากที่ผมเช็คกับแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้มา ก็ค่อนข้างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นของจริงนะครับ ซึ่งสิ่งที่จะมายืนยันเรื่องนี้อาจจะมากันเร็วๆนี้ก็ได้ นั่นก็คือหนึ่งในการ์ดที่อยู่ในภาพหลุด Kamen Rider Drive Type Tidoron แม้ภาพของการ์ดนี้จะอยู่บน Ride Kemi Trading Card เฟสที่ 4 แต่คำบรรยายด้านล่างกลับบอกว่าการ์ด Kamen Rider Drive Type Tidoron จะอยู่ในเฟสที่ 3 ภาพนี้ถูกเอามาวางแทนกันเฉยๆ ซึ่งจากที่ผมได้ข่าวมา Ride Kemi Trading Card เฟสที่ 3 ก็จะวางขายในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ช่วงเดือนมกราเราอาจจะได้เห็น list การ์ดกันก็ได้ ซึ่งถ้าใน list การ์ดมีชื่อของ Kamen Rider Drive Type Tidoron แล้วการ์ดที่เป็นรูปแบบของ Parallel มีหน้าตาแบบภาพหลุดแล้วก็คงจะฟันธงกันได้ 100%เลย ว่าร่างสุดยอดของ Kamen Rider Legend และร่างสุดยอดของ Kamen Rider Gotchard ก็คงออกมาตามรูปนี้กันแน่นอน ก็มารอลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ว่าจะออกมาตรงกันไหม และในวันนี้ก็ได้มีการเปิดเผย visual และชื่อภาคอย่างเป็นทางการของ V-CINEXT Kamen Rider GEATS ที่จะใช้ชื่อตอนว่า JYAMATO Awaking ใน visual นี้หลักๆเลยก็จะเป็นการปะทะกันของ Kamen Rider Buffa Plosion Rage และ Kamen Rider Doomsgeats ที่ก็น่าจะเป็นตัวร้ายประจำภาคนี้ตามคาด ในส่วนของตัวละครหลักก็ยังคงกลับมาครบกันทุกคน คำโปรยที่อยู่บนโปสเตอร์ก็คือ พลังของจามาโตะที่นำไปสู่การสูญพันธุ์ของมนุษย์ได้ตื่นขึ้น ผู้ที่จะสร้างโลกนี้จะเป็นพระเจ้าหรือผู้คนกันแน่ นอกจาก visual แล้วก็ยังได้มีการปล่อยตัวอย่างออกมาด้วย ซึ่งก็เริ่มต้นขึ้นที่ไดจิ ผู้ที่กำลังศึกษาจามาโตะและซึโมริ navigator ของเดเซอร์กลางปีกำลังดูมีท่าทีที่สับสน และพูดขึ้นว่าจามาโตะได้ปรากฏตัวขึ้น และพวกมันก็เป็นสายพันธุ์แบบใหม่ เมื่อคิโยฮารุ คนรักของฮาสึกิ ผู้ที่เป็นจามาโตะถูกยิงจากตำรวจฮาสึกิได้ออกอาละวาดในฐานะของควีนจามาโตะและชีวิตอันสงบสุขของเธอกำลังจะหายไป 1,000 ปีต่อจากนี้ โลกจะถูกทำลายโดยก็อตจามาโตะและก็อตจามาโตะมีต้นกำเนิดในยุคปัจจุบัน นิรามุได้พูดคุยกับเอสที่มีผมสีขาว และดูเหมือนว่าเขาจะถูกส่งมายังยุคนี้ เบโรบะปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าของมิจินากะ และพลังของจามาโตะที่หลับไหลอยู่ในร่างของมิจินากะก็ได้ตื่นขึ้น เอสที่มีผมสีขาวได้แปลงร่างเป็นคาเมเดอร์ดูมสกีส เควะ เนอง สาระ และทุกคนต่างต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของมนุษย์ และพวกเขาก็จะหยุดการกำเนิดของก็อตจามาโตะให้ได้คาเมเดอร์ดูมสกีสปะทะกับคาเมเดอร์บัฟฟาโพชันเลช ไทคูและนาโกปะทะกับเหล่าจามาโตะและการต่อสู้กันของดูมสกีสกับกีสไนอนาคตของมนุษยชาติขึ้นอยู่กับคุณแล้วกีสจะสามารถปกป้องโลกนี้ และอนาคตของมนุษยชาติได้หรือไม่ และผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร นี่คือเรื่องราวสุดท้ายของคาเมเดอร์กีสในส่วนเรื่องย่อของตอนนี้ก็คือ เวลาได้ผ่านไปหลังจากที่อูคิโยเอสได้กลายเป็นพระเจ้า และเฝ้ามองดูโลกแห่งนี้ แต่ลูกกระสุนเพียงหนึ่งนัดได้ทำให้ชีวิตอันสงบสุขพังทลาย และจามาโตะกลายพันธุ์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ไม่มีใครรู้เลยว่าการปรากฏตัวของจามาโตะตนนี้จะเป็นลางบอกเหตุของการกำเนิดของก็อตจามาโตะเทพเจ้าแห่งการทำลายล้าง ที่จะทำให้มนุษย์ต้องถึงการสูญพันธุ์ทันใดนั้นเอสที่มีผมสีขาวก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เขาได้แปลงร่างเป็นกีสสีทอง เขาจู่โจมไทคูและนาโก ก่อนที่ทุกคนจะสับสนไปมากกว่านี้ เอสอีกคนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเช่นกัน ในเวลาเดียวกัน เบโรบะยืนอยู่ต่อหน้าของมิจินากะ พลังของจามาโตะที่หลับไหลอยู่ในร่างกายของเขาได้ตื่นขึ้นจากมือของเบโรบะ ร่างของบัฟฟาที่ดูแปลกประหลาดนี้คืออะไรกันแน่ และความจริงอันน่าตกใจของการมีอยู่ของเอสทั้งสองคนคืออะไร ช่วงเวลาแห่งการกำเนิดของเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างกำลังเข้าใกล้มาทุกขณะเหล่าคาเมนไรเดอร์จะสามารถปกป้องโลกนี้และมนุษยชาติได้หรือไม่ V-CINEXT KAMEN RIDER GEATS JYAMATO Awaking ก็จะฉายแบบจำกัดโรงที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ 8 มีนาคมปีหน้านี้ และจะออกมาในรูปแบบของ Blu-ray และ DVD ในวันที่ 24 กรกฎาคม ปีหน้าเช่นกัน ถัดมาก็เป็นข่าวสารเพิ่มเติม จากขบวนการประจำปี 2024 อย่าง BoonBoomger กันบ้าง ก็มาเริ่มกันที่ธีมของเรื่องนี้ที่จะเน้นไปที่เด็กเล็กที่สนใจในเรื่องของเซนไต ทางทีมงานมีเป้าหมายที่จะสร้างเรื่องที่สามารถเข้าใจได้ง่ายตั้งแต่ตอนแรกแต่ก็ยังคงความเท่กันเอาไว้อยู่ธีมหลักในคราวนี้ก็คือรถและการสร้างสรรค์ถัดมาหน้าตาของสมาชิกแต่ละคนที่ก็บอกกันว่าในส่วนของหมวกก็จะยังคงเหมือนกับเซนไตที่ผ่านมาแต่จะมียางอยู่บนหน้าตัวกระจกหรือ visor จะเป็นลักษณะของซี่ล้อและมีปากสีเงิน visor ของบูนเรดจะเหมือนกับรูปดาวที่มีลักษณะเหมือนกับล้อที่อยู่บนโลโก้และบูนบูมเจอร์โรโบก็จะมีล้อแบบเดียวกันอยู่บนหน้าผาก visor ของบูนบลูจะมีลักษณะเป็นสามง่ามเหมือนกับสามเหลี่ยม visor ของบูนพิงค์ก็จะมีลักษณะเหมือนกับสัญลักษณ์ของขบวนการโกโก้ไฟว์ visor ของบูนแบล็กก็จะมีลักษณะ8ง่ามที่ดูคล้ายกับตัวคันจิแต่มองในอีกมุมหนึ่งก็เหมือนล้อรถแบบปกติอยู่เหมือนกัน visor ของบูนออเรนจ์ก็จะมีลักษณะเหมือนกับปากกระบอกปืนชุดของสมาชิกแต่ละคนก็จะเป็นสีขาวและเป็นลักษณะของผ้าสแปนเด็กแขนหมวกและรองเท้าก็จะเป็นสีของสมาชิกแต่ละคนตัวชุดก็จะดูมีความทะมัดทะแมงและมีเกราะบางๆติดอยู่รองเท้าก็จะเหมือนกับรองเท้ากีฬาในส่วนของเข็มขัดก็จะเหมือนกับเข็มขัดนิรภัยแหล่งข่าวก็บอกกันว่าในโปสเตอร์แรกถ้าเราได้เห็นลักษณะของชุดก็อาจจะทำให้ตกใจกันเล็กน้อยแต่เราจะเข้าใจพวกเขาได้อย่างรวดเร็วในส่วนของหุ่นยนต์ก็จะดูเข้าใจง่ายแต่ก็ยังมีความเท่อยู่และจากข่าวลือก็ได้มีคนทำการสเก็ตภาพออกมาซึ่งก็มีหน้าตาประมาณนี้นะครับก็เรียกว่าถ้าออกมาประมาณนี้จริงก็คงอึ้งกันไม่น้อยเลยทีเดียวในคลิปที่แล้วผมก็ได้นำเสนอตารางของเล่นกันไปคราวนี้ก็มาเจาะลึกรายละเอียดของแต่ละชิ้นกันบ้างชิ้นแรก DX Boon Boom Changer อุปกรณ์แปลงร่างของ Boon Red Blue แล้วก็ Pink สามารถใช้เรียก Boon Boom Ger Robo Boon Boom Car และอาวุธต่างๆได้มีท่อไอเสียคันเร่งยางรถแล้วก็มิเตอร์ Boon Boom Changer จะเป็นลักษณะของข้อมือเหมือนกับโยไควอชที่มีคันเร่งติดอยู่ดึงที่แปลงร่างออกจากฐานกดคันเร่งและหมุนล้อเหมือนกับโบเคนเจอร์เพื่อทำการแปลงร่างมีระบบ pin ที่อยู่ด้านหลังเพื่อใช้ร่วมกับไอเทมอื่นๆหรือบูมบูมคาได้จะมีท่าไม้ตายเมื่อเอาไปติดตั้งกับหุ่นยนต์และถ้าเอาไปติดที่บูนบูม Handle ก็จะสามารถเปลี่ยนเป็น Handle Mode เพื่อใช้บังคับหุ่นได้ DX Boon Boom Handle อาวุธของบูนเรดบลูแล้วก็พิงค์สามารถเปลี่ยนเป็นโหมดปืนไขควงปากแฉกเพื่อใช้เป็นกระบองและโหมด Handle เพื่อใช้ร่วมกับที่แปลงร่างบูนบูม Chain Axe อุปกรณ์แปลงร่างและอาวุธของบูนแบล็กกับออเรนจ์ดึงส่วนที่แปลงร่างกดคันเร่งและกดปุ่มเพื่อแปลงร่างเปลี่ยนเป็นโหมดกระบองขวานแล้วก็ Handle ได้ DX Boon Boom Ger Robo เกิดจากการรวมร่างของบูนบูมเทรเลอร์ที่มีสีแดงขาวบูนบูมออฟโรดที่มีสีน้ำเงินและบูนบูมวากอนที่มีสีชมพูส่วนหลักๆก็คือบูนบูมเทรเลอร์ที่เป็นรถของบูมเลสที่หน้าผากมียางติดอยู่สามารถแปลงร่างเป็น Trailer Mode Gate Mode และ Robo Mode ได้ Gate Mode สามารถเก็บรถคันอื่นๆและติดตั้งรถเป็นอาวุธได้สามารถเปลี่ยนเป็นหุ่นได้ทันทีจอยจะมีด้วยกัน 8 จุดหน้าอกแขนขาและเท้าทั้งสองข้างในส่วนของจุดขยับก็พอจะมีอยู่บ้างหลักๆก็น่าจะเป็นส่วนเอวแล้วก็ไหล่หุ่นตัวนี้จะถูกนับได้ว่าเป็นคู่หูของทีมดังนั้นเขาจึงจะไม่ใช่แค่หุ่นยนต์ของบูมเรดเท่านั้นซึ่งก็บอกกันว่าจะมีการมาต่อสู้ร่วมกันด้วยก็คงประมาณที่รามิโกมาต่อสู้ร่วมกับริวโซเจอร์นะครับ DX บูนบูมเจอร์บาคุอาเกะ Start Set with Boom Boom Supercar เซตของบูนบูมเจอร์โรโบกับบูนบูมเชนเจอร์และบูนบูมซูเปอร์คาร์รถซูเปอร์คาร์ที่มีสีดำบูนบูมคาร์ซีรีส์ DX บูนบูมโพลิสเซตรถประจำตัวของบูนแบล็กบูนบูมแพทคาวันคือรถตำรวจสีดำบูนบูมแพทคา2คือรถตู้สีม่วงบูนบูมคาร์ซีรีส์ DX บูนบูมบิลเดอร์เซตรถประจำตัวของบูนออเรนจ์บูนบูมโชเวลรถตักที่มีสีเหลืองบูนบูมโดเซอร์รถไถที่มีสีส้มบูนบูมคาร์ซีรีส์ DX บูนบูมไนท์เซตบูนบูมคลาสสิกคาร์รถสีชมพูและบูนบูมเรซซิ่งรถสีแดง DX บูนบูมเจอร์บาคัวเกะโฟโรโบเซตหุ่นยนต์ชุดใหญ่ที่รวมรถทุกคันเอาไว้ด้วยกันและอีกเรื่องที่ก็น่าสนใจมากก็คือโกออนเจอร์และโทคิวเจอร์จะมีบทบาทในเรื่องนี้กันด้วยก็คงพูดได้ว่าตามรอยคิงโอเจอร์ที่ได้ไปพบกับเคียวริวเจอร์นะครับแหล่งข่าวก็บอกกันว่าถ้าอิงจากไทม์ไลน์ในช่วงปีที่ผ่านๆมาสัปดาห์หน้าเราก็อาจจะได้เห็น visual แรกของบูนบูมเจอร์กันแล้วนะครับน่าจะสักประมาณวันที่ 20 ยังไงถ้ามีข่าวอะไรผมก็จะเอามานำเสนอกันอย่างแน่นอนเป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาภาพหลุดของ Kamen Rider Legend และ Kamen Rider Gotchard คิดว่าเป็นของจริงกันไหมเนื้อเรื่องของ V-CINEXT Kamen Rider GEATS ดูน่าสนใจกันหรือเปล่าและจากข้อมูลของบูนบูมเจอร์เริ่มดูน่าติดตามกันหรือยังก็ลองมาพูดคุยกันในด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ